ว่าสิไปขุดจิหรอมื้อเช้านี้ฝนตก
โดยหัว อ่าเมื่อวานเมื่อวานนี่ลุงแวะเข้าไปบ้านแม่น้องวิ พ่อน้องเอ็ดน้องเอ็ดเคยมาจีบเจ้าบ่
บ่
ฮะ
บ่
เอาเราเว่าอยู่เลยว่าว่าสาวนี่ข่อยเคยจีบอีนายนั่นเราว่านะ
อืม <laughs> อืม แม่นบ่
อ้าวว้าวจะเป็นหยังเนาะ
อาจสิเป็นหยังก็เราก็มีเมียน่ะเด้มีลูกอะ
อืม อืม
เราเคยมาเล่นอยู่นี่ป่ะนะ
อดีตเนาะอดีต
มันเคยเอาดิ
บ่
อืม
เราเคยมาเล่นซื่อๆบ่ได้มาจีบ
อืม
เนาะ
อืม
<laughs>
เอ็ดเจ้าอย่าว่าไปตุชีพว่าเจ้ามาจีบน้องเพิ่นนะ
เนาะ
เจ้าเคยเข้ามาซื่อๆเท่า
อืมจะหน่อยว่าเอออันนั้นดิ
อืม อืม
เราว่าว่าเป็นผู้สาวเล่าเหรอวะ อืม
บ่
บ่แม่นบ่
เรามาเล่นซื่อๆ
อืม
อืม
เราว่า ตะกี้อีนายนั่นน่ะบ่ได้งามเด้หรอวะเออเราจะจอยดำๆว่ะ
อืม
อืมจุมือนี่อีนายนั่นงามซ้ำว่าจังว่า
<laughs>
นายเอิ้นดิ
อีนายนะเพิ่นเอิ้นนะอีนายจังได๋เราหาแต่สิบเก้านึง เว้าตลกอีหลีน้องเอ็ดเลยโอ้ย แต่คือเขาฮู้แบบเราเว้าแบบใดแล้วตลกนะ
อืม
เอ้า แต่เราเคยเข้ามาเนาะ ฮู้จักกันเนาะ เอ้า อาจจะมีมูลความจริงแน่นะฉันนะหมายความว่า
เราบ่ตัวใช่น้องเอ็นเนาะ
อืม
เราว่าความจริงอยู่ใช่
โดย เอาลูกมา นะกินนี่ กิน
ขอบใจพ่อขอบใจพ่อ
มีแต่แมวนั่นแหล้วมีแต่บอกตัวเองเป็นแมว เนาะ
เออ
อืม
หิวข้าวบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อตำถั่วซื้อปลา อ่ากับสิ้นแห้งมาเนี่ยหลายอย่างแน่มื้อนี้ก็ได้
ปลายังดู
อ่า เพิ่นเอิ้นว่าปลาเอ่อ อิหยังวะปลาหยังปลาที่อยู่แม่น้ำอเมซอนไหม
ปลา
ปลาบิลินยาบ่
ปลา ปลาจีน
หรือว่าปลาจีนน่ะเนาะเขาเจ้าเอิ้นเนาะ
จัก
แม่นบ่ว่าอะไร
จักแล้วอ่าอยู่ไทยนี่
ข้อยก็บ่ฮู้กัน
ปลา จระเม็ดบ่
ปลาจระเม็ดบ่
แม่นนะ
จังหวะข่อยก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันแซ่บ สิแซ่บกว่าปลาปลาอันนี้อีกว่าซั่นว่าหิวข้าวพี่น้องเอ้ยหาแต่ตื่นนอนฝนตกเบิดมื้อเลยไปไสมาไสบ่ถูกเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
โย่ฝนตก
ฟ้าฝนบ่เป็นใจปานใด
กล่อมนอน
เอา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 ไปได้ โอ้ดมคักดมแน่เนาะสิได้กินอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะ เอา
สบายดีเด้อ
โดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเฮือนอีหล่าหัวคือเก่าคิดหยังบ่ออกบอกหยังบ่ถูก เข้ามา อ่ากินข้าวเที่ยงน้ำกันอยู่พี่เลยมื้อนี้ซื้อมาเด้ออยู่เด้อมื้อนี้เด้อซื้อมาเด้อ
มันบ่เที่ยง
โอ้สบาย
โดยสบายดี
แล้ว
โดยโดย อืม
มันบ่ายเลย
หัว
บ่
หัวไหม
ลุงซื้อตำบักทั่วแล้วกับสมพักอีละ
โดย
ปิ้งปลาแล้วกับปิ้งหมู อ่ามีอยู่หรือว่าเข่า เข่ามีอยู่อ่ะ
โดย
บ่คันบ่มีเสียวลงมานี่นะฮะ ฮะ
เอาลงมาเลย
โดย
ลงมาแล้วนะ
คือเป็นแต่แพงเนี่ยบ่นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นข้าวสารอยู่ได้
ลงมา เออ
ยังไม่ทันได้มาครับ
มีอยู่ค่ะ
โดยไปใส่มาเมื่อนี้ล่ะ
บ่ได้ไปไสฝนตก
แต่เศร้าเลยเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าฝนตกแห้งอีหลีรอมื่อนี้เนาะอาจารย์เลย
ฝนตก
สบายดีพี่น้องข้อยก็หาก็ออกมาคือกัน
โดยมา
ฝนตก
บ่ไหวตกอีหลีรอพายุเข้าเนาะ
ให้กูกองสมบัติ
ไปห้วยบ่
โดย ไปแกะไปแกะมาเราได้หิวเข่าวอยู่เดี๋ยวนี้หิวเข่าวแห้งๆโดย
ให้เปิดนั่นแหละ
อ่า อย่าว่าได้เพียงเนื้อมื้อนี้ซื้อตั้งใจมากินข้าวเฮือนอีหล่าหัวอีหลีรอมื้อนี้เว้าจากใจเลยเพราะว่ายังบ่ได้กินข้าวเด้ อ่า อาจารย์มาหาแต่มาฮอดบ่อาจารย์เจ้าก็ได้ เออฝนตกเต็มบ่น้ำนี่เบิ่งฮะ
บ่เต็ม
บ่เต็มซ้ำ อีหล่าหาแต่นี่นะสงสัยนี่โอ้ยแม่นแล้วหาแต่โต้งมาจักอันนี้นะ ฝนตกตั้งแต่เช้านี่ ใช้บ่บุญไปใช้น่ะยังบ่ลงมาอยู่บ่น่ะ
นอนบ่
โอ้ยหายใจบ่ออกแล้วเนาะ
มันเปื้อนไหม เขาจนจอดรถไปเฮือนน้องชัย
อันนั้นบ่ไปหาน้องอันนั้นบ่
ไปปะ
น้องห้างบ่
ไปปะ
ไปไป
เดี๋ยว
น้องห้างไหน
อ่ายังไงกันเดี๋ยวไปเฮือนน้องชัยก็ไปน้ำกันเด้อ
บ่
อืม หึ
น้องห้างใช่น้องห้างกันหมู่น้องชายนะ
บ่คนละห้างห้างเขตดาวเชียงอะเด้
อ๋อ บ่บุญท่ายแล้วมันมันเมืองเที่ยงหั่น
บ่ อืม
บ่บุญแล้วท่ายแบบ
เป็นได
ตายโคโลอยู่เหรอ
โอ้ยน้อยมาละ
โดย ค่อยค่อยกระซิบไปอยู่ช่วงแรงๆมื้อนี้ไปก็ได้แต่ว่าช่วง
จุดได้มองได้เฮือนเรา
เอาใกล้ขึ้นบ่ซอนหั่นหม่องเขาเจ้าเตะตะก้อเลื่อนเตะตะก้อเขาเจ้ายามแรงหั่น
เออโอเคไป
เฮือนหลังใหญ่ๆหั่นแหละ
โอ้อยู่พังนี่พี่โบ
เออฟังเดียวกันกับเพื่อนบ่ซอนหั่น
อืม
โดย อ่า
ไปอยู่ไป ไป เยี่ยมยามเราก่อน
โดยลุงก็สิเข้าไปเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าผัวเราเป็นครูได้อาจารย์เด้
ไปนำกัน โอ้
นี่เราเสียงว่านะ ครูสอนเด็กน้อยบ่
พวกซื้อหยังก็ซื้อ อาเซียงเอาบ่แม่น นี่ชื่ออะไรเนาะลืมเลย
จังว่า
ผัวผัวเราเป็นคู่บ่
โดย โดย
ครูสอนเด็กน้อยบ่
แม่น
ของขังเลยจ้ะ
เสียงไผหัวเทิงน่ะ
บุตร บุษบาตากลม
เอาบุญอยู่เทิงบ่จ้ะ เออโดยโดย
น้องมาตี้น้องบุตร
บุญกินข้าวเที่ยงนำกันบุญเอ้ย โดยอยู่กับไผนางกันน่ะ อยู่กับหมู่ โอ้ยเนาะย่านแต่อ่า เอฟ ซี ผู้บ่าวเห็นหน้าเนาะย่านแต่เขาเจ้ามักเนาะ ลงมาเล่นน้ำแหน่เห็นว่ากันเลยฮะ
ถอดบ่ได้ได้บ่ ดึงบ่ได้บ่
บ่ได้มัน
อู้ยฉันเป็นใหญ่เนาะเออ ลืมถามข่าวถามข่าวบ่จอนข้ามไปไทยบ่อาจารย์
แม่นไปเป็นเดือนปลายแล้ว
เออ
ไปเฮ็ดเวียกแล้วเป็นช่างเชื่อมท่อรถ
อ๋อโดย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 
ท่อรถจักรนี่ เชื่อมแบบโอ้
มันก็นี่ต้องมันต้องสายตาแน่เนาะ
แม่นเอ่อใส่อันแนวบางวันนี้แหละลุงถ้าเป็นข่อยนี่บ่ได้แท้ๆข่อยนี่ตาบอดรถ
โดย อ่า
ขนาด
โอ้แต่ข่อยไปเบิ่งไอ้ง่ายข่อยเชื่อมก็ยังตาจนบวม
บ่เมื่อ เมื่อนั้น เอ่อรถไถข่อยมันอันนั้นมองมันฉีกน่ะข่อยไปยืมมันเชื่อมน้ำบ่าวพรมาเชื่อมปอข่อยนอนจนบ่ได้
มันเจ็บตา
เจ็บเจ็บปอข่อยว่าตาข่อยสิบอดบ่วะ
โดย
ขนาดว่าข่อยใส่แว่นตาแบบแว่นตาดำเลยเด้มันก็ยังแบบยัง
อ่า บ่อยู่เลย
เอาบ่อยู่อ่ะ
มันคันสมมุติว่าเฮาบ่เคยเสื่อมเฮาบ่เคยนี่นี่พูดแล้วถ้ามันลึงพูดแล้ว
แม่น
ถ้ามันลึงพูดแล้วถ้ามัน
แรกๆนี่บ่บ่เรื่องเลยแต่ว่ามันตาเฮานี่บ่แสบเจ็บ
โดย ใช้รุ่นรางวัลที่หนึ่งบ่บ่ได้
หืม
รุ่นรางวัลที่หนึ่งบ่บ่นี่นะ
โอ้ดุนนะมัน
โอ้ ถือรางวัล
หกศูนย์สี่
ถือรางวัลที่หนึ่งนี่บ่
โดย
เอาไล่นี่ถอยป้ายแดงกันเลย
โอ้ป้ายแดงได้ข่อย
โอ้วาสนาเนาะ
เนาะ ถอยวาสนาเอาไล่แล้วแหละ
เมื่อ ออกมาสี่โมงนี่
เมื่อเลย
เมื่อเลย
อืม
เออให้ยืมเลยนะว่าจะยืมเลยคอยสิพ่อนเนาะ
โอเค
อืม
เนาะมาสัญญากันไว้มาสัญญากันไว้มา
นี่
สัญญา
สัญญาแท้ๆได้
นี่นี่นี่บ่
นี่นี่สัญญากันไว้เลย
เนาะ อ่า
ชื่อให้คอยคันหนึ่งเนี่ยคอยสิพ่อนเนาะ
โอเค
อืม
เดือนหนึ่งเท่าไรก็ได้แล้วว่าผ่อนนะเดือนละสองสามล้านก็ได้แล้วว่าเดือนละห้าล้าน
อ่า
บอกคอยก็เสียเรียกบัญชีจะไว้ผ่อนเงินเดือนออกคอยก็สิโอนให้เงิน
อืม
โอเคโอเค
ออกไงโอนให้ อ่า เนาะ
โอเค
โอเคได้ว่าดีๆได้น้ำกล้องไง
เอาบ่ดีแล้ว
เออ
ผ่อนเอาแล้วเนาะ
เอา
อาจารย์เอาบ่
ผ่อน เอาคือกันเอา
เออ เอาเนาะอาจารย์เนาะ
เอาคะแนนเจ้าถือค่ะถือ
เออเอา
ค่อยเจ้าถือ
เออคอยเจ้าถือว่าอีหลี
เออขอให้ก็ถึกเด้อ
อืม
หน่อย
เออ
คอยเจ้าถือ
ถอยสามคันเลยเมื่อนั้นน่ะ
ถอยสามคันเลย
ขอให้จองสามคันเด้อพี่น้อง
อืม
หน่อย จองบาทเดียวสามคันเลย
มันสิพออยู่บ่
พอแน่นอนยังสิพอหกล้าน
พอเงินต้องว่าหกล้านผู้
อ่า ยังสิบ่พอ
เพื่อหักนั่นทางนี้ไปก็เหลือห้าอัน
หกล้านเพื่อปลายมันได้ฮะ
ปลายยัง
ห้าล้านปลาย
เออ
เอาห้าล้านปลายซะเอา
เอ
น่ะ
อ
เพื่อหัก
รถแค่คันหนึ่งก็ล้านปลายอ่ะ
อืม
อ่าสามคันมันก็ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่กับประมาณสี่ห้าล้านเจ้าก็ยังเหลืออยู่เจ้าเก็บเงินไว้บ่หลายบ่ได้ข่อยฮู้นิสัยเจ้าดี
เออ เออ
คันเจ้ามีเงินหลายเจ้าเก็บบ่ได้
เป็นอะไร
ฮะบ่จะซื้อดินดอนตอนหญ้ามันสิเบิดบ่แม่นหยังดอก
ก็ ชื่อเป็นตัวนั้นไม่เลย
ซื้อทองอีกฮะช่วงนี้ทอง
ชื่อทองเลย <laughs> ทองให้ขึ้นอยู่
เขายังโหดดิ
ช่วงนี้ราคาทองจะว่า
อ่า
โอ
ว้าวเป็นหยังละบาทนี่
้
เอ้ย
หมื่น
หมื่นหมื่นหมื่น
โดย
ช่วงนี้ราคาทองปอหกหมื่นหมื่นปลายเลยหกหมื่นเท่าไดหกหมื่นสี่หกหมื่นห้าเลย
โหดอีหลีล้อเนาะ สี่สิบสองล้านกีบ
สี่สิบหกแล้ว
บะ
สี่สิบหกแล้ว
สี่สิบหกปอ
สิฮอดสี่สิบเจ็ดแล้วเมื่อนี้จะว่าปลาสี่สิบเจ็ดจ้ะ
สิ้นเดือนสิ้นสิ้นเดือนนี่ย่านฮอดห้าสิบอยู่
โอ้บ่สิ้นดอกมันขึ้นขมือขมือ
แต่ แต่ว่าคอยว่า อ่าบ่มีไส้ก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ยบ่ดีหม่องใดมันดีหม่องมันที่เฮาบ่อันตรายนี่แหละ
อืม
อีหลีใช่ทอง
เดี๋ยวอันตรายก็อยากใช่แล้ว
จะไปใส่ทองปลอมเบ่งเฮงงานเข้าตายฟรีอีก
บ่ น้อย ตายฟรีอีกตายบ่มีเกียรติได้เนาะเนาะ
แม่ ใส่ทองปลอม
โอ้หมอหมอหมออันดับปุ่นไปก็ ทั้งเจ็บทั้งหมิ่นอีกนะ
เออ
ว่ามันสิสมน้ำหน้าได้บ่ได้มันวิทย์แหละมันสมน้ำหน้าเขาได้มันไปขาปลอมอยู่แต่ว่าตายแล้วก็สมหน้าเด้ใส่เพียทองปลอม
อืม
อ่า
บ่กล้าซื้อใส่ดอกข่อยแพงก็ดอก
โดยค่อยก็บ่กล้า
ของถือไงนี่แม่
ถึงว่าสิกล้าถึงว่าสินี่ก็บ่บ่มีเงินซื้อเลยอาจารย์เอ้ย
ไปทัดไปทัดโพนมื้อนะก็เลยลองมาเสี่ยงดวงมึงก่อนมา
แม่นแม่น โอ
อืม้
ข่อยก็บ่ได้ดึงว่าสิให้ลูกดึงให้อยู่มื้อนั้นอันน่ะ
โดย
ย่านแบบ มันหลายสุดย่านมันแบบมันติดกันสองอันเด้
บ่เพิ่นแบ่งให้เพิ่นแบ่งใน
อืม แบ่งได้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้ดึงเสียโอกาสแล้ว
โดย ซื้อจักใบใบเดียวนี่บ่
ไม่เรียนนะ
อ่าใบเดียวก็โอกาสสิถือก็หนึ่งหนึ่งในหมื่นน่ะ
หนึ่งในล้าน
หนึ่ง <laughs> หนึ่งในหมื่นนี่ยัง
เด้บางบางทีดวงเฮามาเด้
เนาะมันปอกได้สาเหตุว่าได้ได้ว่าโทษทั้งนุบทั้งกาบหมดนี่เนาะ
บอกมันก็บ่ได้ อันนั้น
โอ้ยใกล้เลยเด้นี่
<laughs> หมอจอจันเข้ามาเลยเนาะ
โอ้ย
ช่วงข่อยอยู่ไทยเนี่ยข่อยรุ่นตลอด
โดย
โอ้คะแนน ข่อยบ่ผิดพลาดตัวหนึ่งโอ้ข่อยเป็น เฒ่าแก่แล้วป่านนี้
นะจักใบ
เอ้า เลขใบหนึ่ง อยู่บ้านเฮาก็ห้อย
เออ โดย
ได้หลายเติบหาหกล้านเนาะ
ลายเด้โดย
เออ
พิษตัวเดียว
ผิดอีหลีรอตัวเดียวทั้งหน้าลุง
โอ
ใกล้หัน้ถือเบิด
ห้าตัวท้ายถึงหมดเลย
แม่นนี่เด้อนี่ อันนี้อ่าหนึ่ง สองมันมาผิดตัวหม่องนี้หม่องหม่อง
มาพิษมาตัวตัวที่สอง
อ่าหม่องตัวที่สองนี้
เออ
อ่า ของกระเจ้าน่ะมันเลขเก้าของข่อยเลขศูนย์ อ่า
เออขันมาเป็นเลขเก้าเหมือนกันนะแม่เนาะ
โอ้ ย
ยันเมื่อบ่เห็นหน้าอาจารย์มาแถวนี้ครับ
ไอ้ ยัน ยันข่อยไปเฮ็ดห้องงอห้องงานไปแล้วป่านนี้
โดย
ยันบ่ได้เป็นยูทูบดอกป่านนี้นะ
อ่า
อีดอกเอ้ย
ขันเจ้าขันเจ้าบ่ได้เป็น
ยัน
YouTube ฉันเจ้าบ่ได้เป็น
ยัน
YouTube ก็คือในบ้านบ่ได้เป็นอีก
จุเจ้าก็บ่ได้เป็นอีก
เจ้าก็บ่ได้เป็นอีก
จุเจ้าก็บ่ได้เป็นอีก
เออ
เออแม่นอีหลีคะแนนว่าเพราะ
แล้วพี่น้องเอ้ย
แหม
ว่าดวงเฮามันสิมันสิมาโฮมเข้ากันนะพี่น้อยเนาะแบบผสมพงกันนี่คือแบบนี้แหละนี่พี่น้อยเนาะ
โดยโดยมันสมพงษ์กัน โดย โดย
แรกๆก็เบาเตียงก่อนนี่แล้วก็ต่อมาก็เบาหยังเบายาวเบา
โดย
อันนั้นเบาจัน เออแล้วก็เบาพุทธ
โดยมาแต่ทางไหนเพิ่นมาแต่ไสน่ะบ่
เดี๋ยวนี้
ฮะ
หูดเข่าบ่หึ
มาแต่ไสน่ะ
อ๋อผมว่าไปหูดเข่ามา
เอื้อยมาแต่ไสนั่นน่ะ ฮะ ได้บ่ได้บ่ โอ้ยฝนตกก็ยังไปหาพักอยู่เนาะ
พักพักเอ้ยบ่มีหันเก็บ
โดยพักอีหยังนั่นน่ะ
พักเราจะละใน
ไส อ๋อบักบวบกับผักบุ้ง
เออ
เออบ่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 ขอบใจหลายๆเอื้อย อืม
นี่แหละภาษาต่างเยอะ
โดย ไปหาพักมาฉันฝนตกพี่น้องเอ้ย
รถกระเจ้ารถกระเจ้า
อ่า
ข่อยบ่มีปัญญาซื้อดอกฟ้าสี่คูณสี่
อ่า วาสนา เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเปียกเปียกดีรอมันนี่โพดโพ อืม
เปื้อนเนาะ
หน่อยเปื้อนดีรอ ฝนตกแห้งเข้ายากแห้งยากลำบาก โอ้มาได้ได้บาทที่นี่บ่ได้เอ้ย ต่ำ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 อยู่เสียงต่ำเมื่อกี้นี่ ทำไมเราต่ำอย่างวุพี่น้องเอ้ย ต่ำแจ้วบ่หัว เขา อุ่นไหมบ่เฮ้ย ว่าอยู่คือหอมแท้ ไปได้ยับเข้ามาได้บ่บุญเด้
อืม
มาบ่ได้มา
เดี๋ยวนะ
มาเด้อมาเด้อเข้าได้จะโดยเด้อทางเทิงเด้อ
จะโดยจะโดย
โดยจะโดยเด้อมาอาจารย์มามาล้างมือล้าง อันนี้ขยับเข้ามา
ยับเขาก่อน จำส่วนใกล้เครื่อง
คนบ่คายได้อย่าว่าฉันนะหิวข้าวนะ
เอา
โดย
ไปเด้อ
มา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 พี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ ยับมาอีกหน่อยนึงให้อาจารย์นั่งพุทธ
จานนั่งพุทธจาน
ยับมาอีกยับมาอีกยับมาอีก
ไปนั่งละ
มามา
เห็นบ่เห็น
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้อยู่แล้ว กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อหิวข้าวพี่น้องไม่ซื้อมาแต่ อ่าแต่บ้านนั้นพอ
จานโอ้ยมันนี่ ปลาอะไรก็ยังปักเขาอยู่
ปลาจระเม็ด
ปลากินคนหน่อยเนาะ
อืม
โอ้ยบอกไปเลย
เฮาคนในคนกินปลา
อืม ยับมาไม่นั่งยับมา
กินแล้วน้องน้องบุตร
มุดมา บุษบา
ตากลม
ยังลาบางตาจัดเอาไว้อะ
แม่เอ้ยเข้าเด้อแม่เอ้ย มามามาพี่น้องเอ้ย
เอาเงียบเอาเงียบเอา
อืมตำบักทั่วไหม ปั่นเล่นน้องทุ่ง กูแซ่บเป็นไงวะ เซ็กซี่กว่าตำเองเนี่ยบุญเนาะ
เป็นเจ้าบ่ตามให้ลูก
อันมาแม่น้องนั่นแม่น้องหน่อย
เอื่อยแล้วนะต่ำ
เรื่อยเลย
มันจืดแล้วมันคลายเครื่องไง
มันคายเลยได้เนี่ย
คลายเครื่องเลยอยู่ มันเทิงนะ
มันหยุดป่ะ
ถึงเจ้าสิตำก็บ่แซ่บเจ้านี่
เพราะว่าปะไว้
ตำมักทั่วมันเนี่ยคลายเครื่องไว้
ชั่วโมงหนึ่งก็ไปแล้วนะเนี่ยมันคายออกมาแล้ว
คายกับคายดอกจะได้มาเยอะคายคำเขา หิวแห้งต่อดิ ก้างขึ้นหลายใช่ปะ
บางก้างก็เหรอ
ไก่ต้มไก่
พุดยับมาไหม
ต้มไก่ ชื่อไว้ตอนกลางคืน
มื้อเช้านี่บ่
อืมปลาไข่ลูกนี่ จนเม็ดนึง
ต่างหน่อย
ทางหน่อยนะ
คักดู มาเลยพี่น้องก็ แซ่บอยู่ได้บ่บุญ คักอยู่
จะได้เอาตด
มาแล้วกินข้าวเด้อ ไปเอาหยังนะเอาบอล เอามาเฮ็ดหยัง เอามาปลูก
ปลูกกิน
มันยัง อันบอลมันเกิดในคลองน้ำหรือบ่
หึ
แม่นบ่เผือกหรือบอลเหรอ
มันยัง
บอล
บน
ที่มันเกิดในคลองน้ำธรรมชาตินะบ่
อืม
กินได้ป่ะชนะ
ได้
เพิ่นเอามาดามก่อนบ่หรือว่าแน่ๆมาแกงได้เนี่ยบ่ ฟังบ่เข้าใจนะ <laughs> ฮู้อยู่ว่าหัวสิเนี่ยฟังบ่เข้าใจ แม่นบ่
แม่น
หาก คันน้องหัวลุงเข้าใจเลยว่าว่าเพิ่นฟังบ่ทัน เขาถามว่าเพิ่นเอามาลามก่อนบ่หรือว่าเพิ่นมาแกงเลยเฮาว่าสิมันกินได้หรอเฮาว่า
โอ้ยเป็นหวัดแล้ว
เจ้าก็หัวบัดนี้ หมูจ้ำธรรมดาเฮาจับถ้วยใส่รถ
มันนี่ซื้อกลับมาเพราะว่า คำว่าจะกินอยู่พุ่นมาแล้วก็สิย่ออีกก็มัน
อืม
อืม
ซื้อมากินพี่เลย
อืม
มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าแล้ววะ
ซื้อกินพี่เลย
ฝนตก นะหัว
โดย
ฉันก็กินเหล้าได้ไหมกินมันนี้นะให้เขาปลาได้
ว่าสิไปขุดจิหรอมื้อเช้านี้ฝนตก
โดยหัว อ่าเมื่อวานเมื่อวานนี่ลุงแวะเข้าไปบ้านแม่น้องวิ พ่อน้องเอ็ดน้องเอ็ดเคยมาจีบเจ้าบ่
บ่
ฮะ
บ่
เอาเราว่าอยู่เลยว่าว่าสาวนี่ข่อยเคยจีบอีนายนั่นเราว่านะ
อืม อืม แม่นบ่
อ้าวว้าวจะเป็นหยัง
อาจสิเป็นหยังก็เราก็มี
เนาะ อืม
เมียน่ะเด้มีลูกอะ
อืม
เราเคยมาเล่นอยู่นี่ป่ะนะ
อดีตเนาะอดีต
มันเคยอดีต
บ่
อืม
เราเคยมาเล่นซื่อๆบ่ได้มาจีบ
อืม
เนาะ
อืม
<laughs>
เอ็ดเจ้าอย่าว่าไปทุชีพว่าเจ้ามาจีบน้องเพิ่นนะ
เนาะ
เจ้าเคยเข้ามาซื่อๆเท่า
อืมจังหน่อยว่า
อืม
อันนั้นดิ
อืม
เราว่าว่าเป็นผู้สาวเล่าเหรอวะ อืม
บ่
บ่แม่นบ่
เรามาเล่นซื่อๆ
อืม
อืม
เราว่า ตะกี้อีนายนั่นน่ะบ่ได้งามเด้หรอวะเออเราจะจอยดำๆว่ะ
อืม
อืมจุมือนี่อีนายนั่นงามซ้ำว่าจังว่า
นายเอิ้นดิ
อีนายนะเพิ่นด้วยนะอีนายจังได๋เราหาแต่สิบเก้านึง เว้าตลกอีหลีน้องเอ็ดเลยโอ้ย แต่คือเขาฮู้แบบเราเว้าแบบใดแล้วตลกนะ เอ้า แต่เราเคยเข้ามาเนาะ ฮู้จักกันเนาะ เอ้า อาจจะมีมูลความจริงแน่นะฉันนะหมายความว่า
เราบ่ตัวใช่น้องเอ็นเนาะ
อืม
โดย
ความจริงเยอะใช่
เอาดูมา เดี๋ยวกินนี่ กิน
ขอบใจพ่อขอบใจพ่อ
มีแต่แมวนั่นแหละมีแต่บอกตัวเองเป็นแมว เนาะ
เออ
ขโมกับโบแมนดิ
หมู
อุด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 บ่
แมวนี่บอกว่าเจ้าของเป็นแมวมันบ่
แมวแมวอยู่ดิ
มาได้พี่น้องนะ มาแล้ว ใจโดนนะบ่เราเข้ามา
โอ้แต่ปีสองพันสิบสอง
อืมปีสองพันสิบสอง
แม่แน่ เราทำอะไรผัว
แม่
ตอนเราอันยังเป็นวัยรุ่นแบบว่ายังบ่มีครอบครัวนะ
ตอนยังน้อยอืม
เจ้าเท่าไรตอนนั้น
เอา
สาวขึ้นไหม
นะ อืม
แต่ลุงลุงถามครับบัดที่ว่าโตได้เป็นสาวแล้วบ่ตัวเอาผัวน่ะโตยังเป็นเด็กน้อยอยู่บ่แม่นบ่
นางเด็กน้อย
นั่น
เอาก็ขึ้นใหม่สำหรับเรา
สิบสองสิบสามนี่บ่ดิ
น้องเอาพวกสิบห้าแล้ว
ในลูกสิบหกบ่
บอกไอ้อันมาดินน้องตอนอายุสิบสามสิบสี่
โดยโดยโดย
วองนี่น้องเอ็น
ตอนน้องยังเรียน
เนาะ
อืมบ่ได้บ่ได้บอกแต่น้องเอ็ดแต่น้องหัวก็ว่องคือกัน
หลายเนาะ
เอาน้องหัวเนาะเป็นสาวไว้เนาะเนาะ
ทั้งน้องเอสกับน้องหัวนี่ไผอายุหลายกว่ากัน
ยังยัง
น้องเอสอายุจักปีค่ะ
น้องเอ็ดก็สาวกว่ากว่าปี เอ็ดเอ็ดปีละ
คือว่าตอนถามตอนนั้นคือว่าสิบแปด
บ่นะ
สาวสาวเอ็นแล้วป่ะ
เอ็ดแล้ว น้องเอ็ดว่าสีใหญ่กว่าตัวเนาะ
เราเป็นบ่าวแล้วตอนนั้นน้อง
อืม
ไม่เป็นสาว
เนาะ เอ็ดจะมาตัวสาวสุดน้อยบ้านแกงทองบ่เอ็ดฮะ
ตอนนั้นเป็นเป็นอะไร ตอนนั้นน้องเอ็ดเป็นอะไร
น้องก็บ่ได้ลงน้ำลาวแรงนี่บ่ได้บ่ได้
บ่
น้อง
ตอนนั้นน้องเอสเป็นอะไร หน้าตา
รอบ่
หล่อ
เราเอ้ย ได้กับกระลกกระเล็กคือแล้วแหละคือน้องเอ็ดนั่นแหละ
อืม
อ่า เงินเราเป็นคนดื้อเราคนตลก
สุดท้ายเราอยู่บ้านน้องนี่แหละ
ขี้ไหน
น้อง
อืม
มันก็บ่ได้ไกลเนาะจากบ้านน้องเอส
อ๋อสิไกลเฮ้ยไกล
บางคนไปไกลๆก็มี ที่จะไปคือแบบบางมุนโค้งเนี่ยเราไปเมืองนอง
เนาะ
เอาไปใกล้เมืองนองเลยเนาะก็
แล้วลัดแล้วแล้วลัดโคกไปได้น่ะนะ
เราหลัดไปเลย
แมน
บ้านเมียเราน่ะไกลบ้านเมียเก่าเรา
มันแมนไกลขณะไปทางไงนะไกล จะลัดโคกขึ้นไปลัดลงขึ้นไปแล้ววะ ก็เลยคือบ่ไกลใส่บุตรปิ้งปลายังบ่ยังบ่กล้ายื้อลูกละ
อืม
อืม
สบุญยานสัญญาณยัง
สมัยน้องเอสยังบ่มีรถแล้วสมัยเฮาตะกี้นี่โย เป็นยาง
ฝนตกสิกับบ่ได้ว่าติ
โอ้ย
ไปบุญได้บุญปุ๊บ
ดูขี้ตม
ด้วยยางนะจ๊ะ
อืม
ไปเป็นกลุ่มแล้วเพิ่น
บ่ได้อาจารย์บูชาบ้านเดียวกันแท้ๆก็ยังอันฝนตกสินะไปหาเขาเจ้านะเพื่อไปฮอดเบื้อนนั่น ด้มเท่าไรเทื่อ
อืมมันเหมือนดิ
มันมื่น
ตอนจีบผู้สาวเออมันยังมือยังบ่กล้าจับเลย เฮ้ยได้ลุงแบบบ่กล้าเลย
โดยคือกัน
อ๋อ
คิดดูได้ก่อน
เจ้าคิดดีบ่
คิดดูนะ เมียข่อยข่อย นางใกล้ข่อยจับมือ
อืมข่อยสิจับมือก็เจ้าก็ยัง
คักเติบนะว่าบุญเนาะ
มือนี่เส้น แหละ สิย่านไปก่อน
เมียข่อยแม่น้องน้องนี่เนี่ยข่อยให้ให้ผู้เฒ่าคนไปคอจับเจือนะคอไอ้นี่เราคอเรียบร้อยแล้วจังมาจังจังอันนี้อ่ะ
อืม คือกันอยู่อันตัวนั้นนะแต่ว่าเพิ่นเห็นมือแรกนะ
ไม่ชอบใกล้ว่าบุญข่อยละ นั่งห่างทำนี่ทำรถเจ้าหุ่นยักษ์เกินกัน อ่ะ
บ้านก็ได้
บ่ข่อยน่ะใกล้อยู่เดี๋ยวเขาน้ำมันข่อยใกล้
เขาพบดิ
เขาพบเลย บ่หัว
ดู
ตอนเรียนน่ะตอนเรียนน่ะตอนนั้นน่ะสิเป็นสาวเลยบ่นางตอนตอนตอนเรียนน่ะ
แม่
ของโรงเรียน
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดผู้สาวซ้ำ ออกแต่โรงเรียนแล้วเอาผัวเลย
อืม อ๋อ ยังบ่เป็นผู้ชายครับสิ
บ่ได้เฮ็ดผู้สาว
เอ้าผู้บ่าวผู้บ่าวก็มาจอบชูคืนชูคืนว่า อ่ะ
บ่เล่นในโทรศัพท์พบกันในโทรศัพท์
อ๋อ
บ่แม่นมาผู้บ่าวมาเล่น
บ่เหมือนทางทางโทรศัพท์
แม่น
บอกง่ายๆก็สิซ้ำน้องเลียซุมื้อนี้เนาะบุญเนาะน้องหัวตอนน้องหัวผัวเนาะ
แม่น
น้องเดีย มีครอบครัวอะไรเนาะ
เอ้าลูกเรากับ
ลูกนึงอะ
ลูกนึงนะลูกสาว
ลูกอะหกเจ็ดเดือนนี่
อืม
แปดเดือนนะบุญ
อ่ะ
ลูกแปดเดือนนะลูกสาว
ตอนเขามา แรกๆ ไปหาแบบว่าเว้า ความลาวแทบสิบ่ได้เลย
บ่แทบบ่เป็นนะ
ผมเมื่อนี่ก็เว้าบ่ได้คือเก่าแล้วเนาะ
ซุมื้อนี้ก็เว้าได้อยู่แต่บ่หลาย
หักได้อยู่แต่ว่าก็บ่หลายเนาะ
เว้าได้บ่หลายบ่ได้น้อย
ตอนที่เฮาเข้ามาตอนนั้นน่ะบ่
ดีล่ะเลียแล้วอะไรผัวคนบ้านอะไรนี่
เราบ้านใด
เมืองน้อง
บ้านแกงค่าย
มันเก่งไข่บ่
อืม
อันนั้นเขามันมันเก่งไข่บ่บุญ
อืม
มันน้องน้องนั่นนะ มันอะไรบ่ มันเก่งไข่เนาะ
เราได้ผัวอยู่บ้านใกล้ๆบ่
ตรงข้ามเลยบ้านนั้น
บ้านอะไร
ตรงข้ามบ้านแกงค่าย
ก็นั่นแหละก็บ้านอะไร
ก็บ้านอะไร
เอ้ามันขึ้นกับบ้านอะไร
ฝั่งนี้ขึ้นกับบ้านอะไรฝั่งนี้
แม่น
อืม
ขึ้นกับบ้านอะไรว่าได้บ่บุญบ้านเก่งไข่แบบเข้าไปฟังง่ายฟังง่ายบ่
อ่าอ่าอ่า
ที่ว่ารถเจ้าอันช่วงรถเจ้าคันนั้นน่ะว่าเขาว่าบ้านเก่งไข่
เขาหัวเขาเพื่อนเราบ่
ดีแต่บ่เขาเฮือนกับเจ้า
ฉันพอแห้งเนาะ
โอ้ยเป็นได้ซ่อมเฮือนให้กับเจ้าเป็นไงอีก
อืม
เป็นใหม่ดิอืม
เสียควายเป็นโตพุ่น รถตำเสาเฮือนเขาเจ้าฮะ
ว่าแล้วอืม
อ้าวเฮียนเฮ็ดเจ้าเจ้า
แม่นดีบ่
เอ้าอีหลี ที่จ้วนเขาเจ้าแต่ละบ้าน พอแห้งเฮา
น้องไอ้น้องเงี้ยวเงี้ยวเลยเงี้ยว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 
เอานี่เดี๋ยว
อืม
มาเดี๋ยวนี่
แซ่บมากมึงเนาะ
<coughs> แซ่บ
กินหลายคนมันก็ ก็คือว่าแบบคนเจ้าจับข่อยจับกับเบิด แต่เจ้ากินผู้เดียวบอกว่า
เนี่ย
ตำบักถั่วฮะ
แต่ไอหัวก็ยังกินหลายมันนี่นะแต่เก้าเนี่ยกินข้าวน้อยเดียวนึงหิวสงสัยมันนี่นะ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าบ่หัว
เป็นบ่นั่ง
กินแล้ว
อืมข้าวเที่ยงเนาะ
ข้าวเที่ยงนะบ่ทันได้กิน อ่ะ
เอาข้าวเช้า
ค่อยแบบว่ากินประมาณ
โอ้มันคือไรวะตอนนี้
สองสามคำกินอยู่
มันยัง
กินแบบพอลองท้อง
ขมเลยเนาะ
มันไหน
ขี่มัน
โอ้ย เนาะ
อืม
มันคือไรเอาไป
ฮะ ฮะ
ตำบักถั่วแซ่บก็เลยกินได้
เอา
ตำถั่วแซ่บบ่
แซ่บ
อืมคำคำว่ามันยังบ่จืดอ่ะเออ
ขาดกูนิดดิ
อืมมันอยากคลายเครื่อง
ต้องตำแล้วกินรส
อืม
จังอันนั้น มันจึงอยู่ในอันนั้น
ปิ้งปลาดุก
มามา
อืม
ปีนี้
ปิ้ง
ตัวให้ได้เนาะ
บ่ปานใดปีนี้ได้กินปิ้งปลาหน่อยๆ
แมน เอาบุหัวเนี่ย
เพราะ อยู่แล้ว
มา
โอ้กินกับบ่บุญอยู่เฮือนมื้อนั้นเนาะบ่บุญ
อืม
ตำทั่วบ่
ปลาคอเผาเกลือวะ
เหลือเบิด
ปลาคอนี่บ่ปานใดได้
โอ้
บ่จากใจได้ข่อยมักปลาดุกข่อยน่ะ
บ่เผา
ปิ้ง
คักเลยกินร้อนๆแบบ ตามแจ่วอยู่ใน หน้าเตาแล้ววะ
ซื้อมาบ่
คือเหรอ
ชื่อเอา
อืมซื้อก็ซื้อปลาคอหน้าเนาะ
อืม
ดูวะเอา
ว่าสิไปเอาปลาอยู่หนองเอาบ่ได้
น้ำลายบ่
ชื่อเอาบัดนี้
น้ำลายบ่บ่ได้
หลาย
เดือนสี่เดือนห้าบกอยู่บ่
คันมันก็บ่บกนะเพราะพอดีไอ้ อันนั้นกุ้มอยู่กุ้มปีอยู่
อืม
ช่วงเดือนเดือนสี่เดือนห้าโอเคอยู่สงกรานต์
ตัว
ไอ้ขึ้นมาโลด ใครแน่แล้วบานนี่แจ้งออกแจ้งออกเลย
อืม
ตอนเช้าคิดว่าสิบ่เช้าเลยจนว่าสิบ่ออกมาจากห้องเลยค่อย
ข้อยคิดว่าสิได้ไปถ่ายงานอยู่บ่เขาว่ามื้อนี้
คือกันนั่นแหละ
นี่มาพี่อ่ะ
แต่มีรถนี่กับพ่อไม่อยากออกคือกันนะ
นี่นะ
มันมากับถ่ายหยังบ่ได้
เดี๋ยว
แม่น แต่มีรถใหญ่ก็ยังขี้คร้านเลยนะ ออกมาก็มันเปียกมันเปียกเลยถ่ายไปซะ
รถข่อยจักเป็นหยังดังแกว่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 งเนี่ย
จ้ะ
ดังมองใด
จักดัง บ่แม่นหม้องเบรก
เอา
นี่
ได้บ่บ่บุญ
มองใส่โซ่ข้างหลังนะ
ได้ละ
มองโซ่
เอาพี่น้องกินข้าวอิ่มเรียบร้อยพี่น้องกันแบบนี้
เอ้าแมวบ่สู้ไก่บ่ได้ครับ
นี่ว่า เออ
โตบักใหญ่หนึ่งไก่
ใหญ่ในคนได้จานได้นี่นะ
ไก่นี่บ่
แม่นไก่นี่ใหญ่ในคนใช่
ไก่เก็บไข่ ต้องกินให้อิ่มได้ไก่นี่นะกินบ่อิ่มแบบเพิ่นก็บ่ไข่อีกเด้
แม่นบ่
ไก่เก็บไข่นี่
แม่นบ่ไก่ไข่บ่
แม่นไก่ไข่
อืมไก่เวียด
ไก่ที่ตอนน้อยๆเพิ่นย้อมสีเขียวสีฟ้านะ
อืมนี่แหละ
แมน
แม่น
จะชวนนายมันจะเป็นตัวผู้นะ
เพื่อนอันนั้น อันนั้นเอื้อยข่อยเลี้ยงประมาณสิบปลายโต สิบหรือยี่สิบเลยเราก็เก็บเก็บไข่ตลอดเลย เก็บไข่ได้ขาย ยามเช้านี่เก็บบ่ลด
คันแบบว่าเขาซื้อมา
สี่ห้าหน่วยสี่ห้าหน่วย
อันตัวใหญ่เลยเขาสร้างเขามาไข่
แม่นตัวใหญ่เลยลุงบ่ได้
เลยคันแบบนี้บ่ไข่
อันนี้ได้จากโตได้จากไข่เลยหัว
สอง
ได้จากสองไข่เลย
มีไข่ได้ป่ะ
อืม ได้ไปกินสองไข่แล้ว
คันมันไข่กับมีแต่เกลือมันให้อิ่มเท่านั้นแหละ
อืมเกลือให้มันอิ่ม
เรียบร้อย
ประตูเนี่ยบ่มันแน่นล่มมันแม่นหัว เนาะ เมื่อเขานั่งอยู่นั่นนี่เลยแล้วอันยูรถไปเป็นลมผมมันบ่ ลื่น
อิ่มแบบพี่น้องนะ
เข้าไปกับน้องไส้บ้านนี่
ผมกดใจเลย
จมติดหมุนมาแล้ว
ไปสรุป
อ่ะโอเคเสร็จแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดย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 
เนาะ
อ่ะ